วหนึ่งเรียกวสอง
ฮัลโหลฮัลโหลจอยเรียกอาจารย์โจเรียกอาจารย์หนุ่มจอยเรียกอาจารย์โจอาจารย์หนุ่มขอเลขเด็ดงวดนี้ทราบแล้วเปลี่ยน
เออ เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้
สวัสดีครับ
พี่โจพี่หนุ่มโอ้แปลกดีเนาะ
า
ครับ
นักบินใช้งานนี้นักบินทบาท <laughs> เก๋จริงๆแต่วันนี้ค่ะจะมีความสนุกมาฝากเหมือนเคยนะคะถ้าพูดถึงงานบวชเรามักจะนึกถึงบรรยากาศสนุกๆนะคะเสียงแตรวงเหล่านางฟ้างานบวชที่ออกมาเต้นมารำกันค่ะแต่ใครที่นึกไม่ออกจะพาไปดูบรรยากาศงานบวชงานนี้ก่อนเลยค่ะ
อา อืม
จ้า
เอาไปเอาไปเอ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 าคุณผู้ชมมาลุกขึ้นมาเลยเช้านี้เรามารำหน้านาคพร้อมๆกันเพราะเราจะได้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นี่คือบรรยากาศสนุกๆนะคะในขบวนแห่นาคที่วัดรางจระเข้ที่อยุธยาค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองแหม นอกจากท่าทางที่ให้เต็มสิบแล้วจะบอกว่า prop ของคุณพี่แต่ละคนนี่เจ๊ก็ให้เต็มร้อยไปเลยนะคะทั้งหมวกทั้งชุดเนี่ยสีสันแบบจัดเต็มแต่เสียงแตรวงแหมมันสนุกขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าไม่ได้สนุกแค่ในขบวนนะมันสนุกไปถึงอีกฝั่งคลองเลยทำให้สาวคนหนึ่งเขาอดใจไม่ไหวต้องลุกขึ้นมาขอเต้นสู้กลับกลายเป็นตำนานรักข้ามคลองของจริงแบบนี้ค่ะ เอาไปเอาไปบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีเออโอ้โหเราเห็นแล้วเราก็อดใจไม่ได้เข้าใจความรู้สึกของสาวคนนี้เลยนะคะแม้เอ็นดูเหลือเกินค่ะงานบวชงานนี้เนี่ยอาจจะต้องขอพักสักแป๊บหนึ่งแล้วมาลุยมาดูมาสนุกกับตำนานรักข้ามคลองนี้นะคะแหมคุณผู้หญิงก็เต้นมันมากๆต้องขอขอบคุณนะคะคลิปน่ารักน่ารักจากสมาชิกแตรวงกุหลาบโชว์รวมถึงคุณผู้หญิงที่ออกมาเต้นสู้ด้วยนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีหนึ่งไอเดียมาฝากค่ะเรื่องต่อมาฟังดีๆสาวๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเราสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบเนี่ยบางทีรู้สึกไม่มั่นใจกลัวไม่สวยไม่ต้องกลัวค่ะวันนี้มีไอเดียดีๆมาฝากกันค่ะ
เพื่อนๆคะ น้อนหมวกกันน็อกของเราดังใหญ่แล้วจ้า ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมอง
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉันนั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน
อ้าวเรียกว่าสวยทุกเส้นทาง ต้องยอมให้จริงๆ คุณผู้ชมดูสิคะ เอาวิกผมมาติดกับหมวกกันน็อกไปเลยเอาอยากจะเพิ่ม
ตั้งแต่แกดัง
prop เป็นที่คาดผมเป็นกิ๊บหวานๆอุ้ยวันนี้แต่งตัวแบบเท่ๆ
ฉันลำบากมากเลยนะ จะไปไหนมาไหนแต่ละที
อาจจะทำผมมัดผม
เพื่อนๆคะ
เต็มที่จัดเต็มไปเลยแต่อย่าลืมนะ
น้อนหมวกกันน็อกของเราดังใหญ่แล้วจ้า
ถ้าคุณตำรวจเรียกเนี่ยก็ต้องอธิบายดีๆว่าเราใส่หมวกอยู่
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คน
เอาขอบคุณไอเดียนะคะ นี้จากคนใช้ TikTok ที่ชื่อว่าหญิงช่อสายหาด้วยใครจะทำตามบ้างไม่ว่ากัน แล้ววันนี้จะเช็คแล้วค่ะคุณผู้ชมตามข้อมูลเนี่ยคุณตำรวจบอกว่าทำได้นะ ไม่ผิดกฎ แต่ถ้าเราจะเลือกหมวกกันน็อกต้องเลือกให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ วันนี้นะคะพามาดูนี่ ข้อแนะนำในการเลือกหมวกกันน็อกค่ะ อย่างแรกเลยนะ หมวกกันน็อกที่ใช้จะต้องแข็งแรง ได้รับมาตรฐานมอก วิธีสังเกตง่ายๆ มอกคืออะไรนี่สัญลักษณ์นี้ค่ะ มาตรฐานความปลอดภัยนะคะ มาตรฐานอุตสาหกรรม ถ้ามีตราสัญลักษณ์นี้หยิบจับได้เลยนะ เลือกซื้อได้เลย อย่างที่สองคือหมวกกันน็อกเนี่ยต้องมีที่กำบังก็คือบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ ป้องกันฝุ่นได้นะคะ และลักษณะที่สามก็คือจะต้องมีสายรัดที่บริเวณคางตรงนี้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยและความ safety สวยเนี่ยมันต้องมาอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่มันต้องปลอดภัยด้วยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดส่วนเรื่องของวิกผมอยากได้ทรงไหนสวยขนาดไหนสีไหนเลือกได้เลยแต่เน้นย้ำว่าต้องติดให้แน่นหนาและมั่นคงนะคะ ถ้าเกิดหลุดร่วงและสร้างอันตรายกับผู้ร่วมใช้ทางก็อาจจะผิดกฎหมายได้เหมือนกันค่ะ
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป วันดี หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store